รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
บริษัท Taste of the World จำกัด ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ แว่นท็อปเจริญ ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี Big C ช็อปสนุกสุขที่ Big C The Icon Group บินกินเฮ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับจักรบุ๋มเชิญยิ้มบินกินเฮ <laughs> รอบนี้ครับพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่สปปลาวครับผมวันนี้ครับน้องเบเบ้จะพาพวกเราไปที่ไหนเอ้าตามไปหาน้องเบเบ้เลยเดี๋ยวผมก็ไปหาน้องเขาเหมือนกันนัดน้องเขาไว้ไปบินกินเฮ ไปเลย
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี เราเข้าใจทุกปัญหาของสายตาจะตัดแว่นตาต้องมาที่แว่นท็อปเจริญ The Icon Group
เจ้าสบายดีนะเจ้าเนาะ อ่าสบายดีตอนเช้ามื้อนี้ถือว่าเป็นมื้อสำคัญอีกมื้อหนึ่งนะเจ้าเนาะที่เราได้มาเยี่ยมยามที่เมืองเฟืองนะเจ้าเนาะแล้วก็ได้มาซึมซับประเพณีวัฒนธรรมของพี่น้องชาวลาวเราก็คือการทำบุญใส่บาตรยามเช้านะเจ้าต่อพระสงฆ์สามเณรซึ่งเป็นประเพณีระหว่างพี่น้องลาวไทยเราที่นับถือพุทธศาสนานะเจ้าเนาะก็จะมีการทำบุญใส่บาตรยามเช้าการใส่บาตรของเราก็จะมีข้าวเหนียวขนมนะเจ้าเนาะแล้วก็มีอาหารการกินที่จะถวายพระสงฆ์สามเณรนะเจ้าเนาะเชิญชวนนะเจ้ามาเที่ยวเมืองเฟืองมาทำบุญใส่บาตรยามเช้าเป็นเอกลักษณ์ประเพณีอันดีงามนะเจ้าเนาะให้พี่น้องไทยชาวลาวเฮานะเจ้าเนาะสืบทอดนำกันเด้อเจ้าเนาะขอ ขอบใจ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเฟืองนะเจ้าเนาะหลังจากที่เราได้ใส่บาตรหยาดน้ำอยู่แคมน้ำเรียบร้อยแล้วเมืองเฟืองก็เป็นอีกอำเภอเมืองหนึ่งนะเจ้าของแขวงเวียงจันทน์เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรนะเจ้าเนาะทางธรรมชาติว่าจะเป็นภูเขานะเจ้าที่สวยงามนะเจ้าเนาะแล้วก็มีประเพณีวัฒนธรรมและมีการดำรงชีวิตนะเจ้ามีไร่นาหัวสวนเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ด้วยอู่ข้าวอู่น้ำนะเจ้าเนาะตอนนี้นะเจ้าเนาะอยู่ตลาดหน้าตลาดเมืองเฟืองเป็นตลาดยามเช้าเนาะจะพาคณะนะเจ้าเนาะไปเบิ่งนะเจ้าวิถีชีวิตการค้าขายยามเช้าของชาวเมืองเฟืองนะเจ้าก็จะมีสินค้าหลากหลายมาว่าจะเป็นพวกอาหารสดเป็นพวกพืชผักต่างๆนะเจ้าแล้วก็พวกสินค้าหลากหลายนะเจ้าเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปชมเด้อเจ้า เจ้านี่จะเป็นตลาดสดนะเจ้าเนาะขายพวกเนื้อสัตว์แต่ภาษาลาวจะเรียกว่าซีนนะเจ้าเนาะอันนี้จะเป็นซีนหมูนะเจ้าเพิ่นจะเฮ็ดเป็นตอนใหญ่ๆแบบนี้เลยเจ้าเนาะเพิ่นจะแตกต่างจากเวียงจันทน์ในเวียงจันทน์จะแยกชิ้นส่วนตอนนี้เพิ่นขายรวมกันเลยเจ้าเดี๋ยวเขาพาไปเบิ่งนะเจ้าเนาะเป็นของพื้นเมืองเป็นพวกผักสดนะเจ้าเนาะพวกสินค้า ที่บางท่านอาจจะบ่เคยเห็นเนาะเป็นสินค้าแปลกๆบ่นะเจ้าเนาะมันเป็นวัฒนธรรมการกินนะเจ้าเนาะของชาวพี่น้องชาวลาวแล้วก็ชาวเมืองเฟืองเฮา ตัวนี้นะเจ้าอันนี้จะเป็นขิงสดเด้อเจ้าเนาะเพิ่นจะขายแบบนี้เลยขายทั้งใบทั้งอ่าหากเลยทั้งอะไรเลยเจ้าเนาะขิงสดนี่อันนี้จะเป็นดอกมันเจ้าเนาะ อันนี้จะเป็นดอกขิงเจ้าเนาะอันนี้เป็นดอกขิง เอาไปนึ่งนะเจ้าเนาะไปนึ่งกินแซ่บ อันนี้เป็นหมากไม้อีกชนิดหนึ่งนะเจ้าเนาะเป็นหมากไม้พื้นบ้านนะเจ้าเป็นหมากกระดอมนะเจ้าเนาะเอาไปแกงใส่ปลาหรือว่าเอาไปใส่แกงเปิดแกงหน่อไม้นะเจ้าเนาะแซ่บหรือจะเอาไปลวกจิ้มจ้ำแจ่วก็แซ่บเด้อเจ้าเนาะอันนี้คือหมากกระดอมนะเจ้าคนไทยอาจจะบ่เคยเห็นเนาะมื้อนี้ทางเฮาได้พามาเบิ่งมาชมนะเจ้าเนาะทุกท่านมาเบิ่งมาชมหมากไม้แปลกๆที่คนไทยบ่เคยเห็นบ่เคยกินนะเจ้าอยู่ที่เมืองเฟืองมีให้ทานได้สัมผัสเจ้าเดี๋ยวจะซื้อนะเจ้าหมากกระดอมนะเจ้าเมื่อแกงมาต้มเนี่ยซื้อซอยแม่เฒ่าเพิ่นนะเจ้าเนาะ แม่เลือกเอาเท่าใดอ่อนๆเด้ออันนี้อ่อนบ่แม่ เออตัวใดบ่เหลืองเนาะเจ้า พอแล้วบ่แม่หรือว่ากายละ ห้าพัน เนี่ยลูกเก็บใส่เก็บใส่ตลอดเด้ เจ้าเนี่ยมาลาวใส่แต่เงินหมื่นเงินแสนเงินล้านเด้อซื้อแค่นี้ก็ ห้าพัน ละเจ้าจะเป็น ห้าพัน กีบนะเจ้าเมื่อก่อนจะเท่ากับยี่สิบบาทของไทยแต่เดี๋ยวนี้ประมาณสิบสองบาทเจ้าเนาะเพราะว่าเงินไทยแข็งค่าขึ้นอันนี้ก็ ห้าพัน นะเจ้าดอกขิงนะเจ้าเนาะทั้งหมด สิบพัน ก็คือ หนึ่งหมื่น กีบหลังจากที่เฮาเดินตลาดยามเช้าเรียบร้อยนะเจ้าท้องมันก็เริ่มหิวได้เจ้าเนาะเดี๋ยวจะพาทุกท่านเนาะไปสัมผัสอาหารเช้าเป็นพวกเฟอเป็นข้าวเปียกนะเจ้าเนาะเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งไปชมเด้อรสชาติจะเป็นอะไรแซ่บซ้อยจังไดนะเจ้าเนาะติดตามมาเลย
บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนได้จัดงาน เอส เอ็กซ์ Food Festival สองพันยี่สิบสอง จัดเต็มร้านอาหารและความอร่อยจากเชฟชื่อดังระดับโลกในงาน Sustainability Expo สองพันยี่สิบสอง ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนถึงวันที่ สอง ตุลาคมนี้ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานอกจากนี้ในงานก็จะมีซุ้มการแยกขยะการจัดการขยะซึ่งสามารถนำขวดพลาสติกมารีไซเคิลรับคะแนนเอาไว้แลกน้ำดื่มหรือของสมนาคุณในงานพร้อมซุ้มอาหารออร์แกนิกและการสาธิตนำ food waste มาสร้างสรรค์เมนูใหม่โดยเชฟชื่อดังในเชฟกระทะเหล็กและ MasterChef Thailand
อันนี้เคยกินบ่ปิ้งเจียเจ้าเนาะคนไทยเรียกว่าค้างคาวปิ้งกบหอมๆกับข้าวเหนียวฮ้อนๆเจ้าเนาะตำแจ่วรับรองว่าแซ่บซ้อยมาลาวน่ะร้านเฝอตัวใดบ่มีผักสดบ่มีบักเผ็ดบ่มีกะปิคนลาวบ่เข้าเจ้าเนาะ
บิ๊กซีช็อปสนุกสุขที่บิ๊กซี ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา vivo วี ยี่สิบสาม อี ห้า จี เซลฟี่คมชัดทุกโมเมนต์
เจ้าเนาะหลังจากที่เฮาไปย่างนะเจ้าเนาะที่เบิ่งผักเบิ่งหญ้าแล้วนะเจ้าเฮามาเบิ่งอาหารนะเจ้า อันนี้จะเป็นอาหารนะเจ้าเนาะสำหรับชาวเมืองเวียงเราจะพาทุกท่านมาเบิ่งวิถีชีวิตการกินนะเจ้าเนาะก็จะมีปิ้งปิ้งอันนี้เคยกินบ่ปิ้งเจียเจ้าเนาะคนไทยเรียกว่าค้างคาวนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นปิ้งเจียเด้อเจ้า ตรงนี้ก็จะเป็นป่าปิ้งนะเจ้าเนาะคนไทยจะเห็นบ่เจ้าเนาะเพิ่นจะแพแล้วก็ใส่สมุนไพรข้างในเป็นป่าปิ้ง อันนี้จะเป็นปลาปลานิ้นบ่แม่ อันนี้เป็นปลานิลปิ้งนะเจ้าเนาะเจ้าก็เป็นเมนูอีกชนิดหนึ่งนะเจ้าเนาะที่ชาวเมืองเฟืองนิยมรับประทานเลยก็คือ จะเป็นปิ้งบักเผ็ดก็คือปิ้งพริกใหญ่นะเจ้าเนาะพริกหยวกเนี่ยภาษาลาวเรียกหมากเผ็ดนะเจ้าเพิ่นจะข้างในเพิ่นจะยัดใส่หมูแล้วก็ปรุงเข้าเครื่องได้ด้วยปลาร้าภาษาลาวเอิ้นว่าปลาแดกนะเจ้าเนาะถือว่าเป็นอาหารยอดฮิตอีกยามเช้าหนึ่งนะเจ้า เจ้านอกจากเพิ่นมีปิ้งบักเผ็ดนะเจ้าเนาะทรงเครื่องแล้วนะเจ้าเพิ่นก็จะมีแหนบแหนบบอนนะเจ้าเนาะเราเคยกินแต่แหนบป่าเนาะอันนี้เป็นแหนบบอนนะเจ้าเนาะเป็นอาหารชาวเมืองเฟืองอีกชนิดหนึ่งนะเจ้าก็จะมีมกพวกมกหน่อไม้มกไก่นะเจ้า เห็นบ่เจ้าเนาะไปห้านใดก็บ่พลาดเลยเจ้าเนาะเป็นอาหารที่ว่าเมจิเมเจอร์เลยเจ้าเนาะก็คือกบปิ้งกบแล้วก็ ปิ้งเจียนะเจ้าเนาะมีเกือบทุกห้านเลยเจ้าเนาะครั้งหนึ่งต้องมาลองชิมเจ้าเนาะเราอาจจะบ่เคยกินเนาะคนในเมืองต้องครั้งหนึ่งต้องมาให้ได้มาลองชิมปิ้งเจียเจ้าแล้วก็ปิ้งกบ เจ้าหลังจากที่เฮาย่างชมตลาดนะเจ้าเนาะเมื่อยแล้วนะเจ้ารู้สึกหิวเฮาก็เลยมาแวะห้านทางข้างตลาดนะเจ้าเนาะมาชิมเฝอนะเจ้าเนาะเฝอก็คือก๋วยเตี๋ยวนะเจ้า เฝอจะเป็นแบบถ้วยใหญ่ๆแบบนี้เลยนะเจ้าเนาะอยู่ข้างตลาดนะเจ้าเนาะเป็นอาหารยอดฮิตที่คนลาวนิยมกิน คนไทยจะเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวแต่ภาษาลาวเรียกว่าเฝอนะเจ้า ตอนนี้เบเบ้สั่งเป็นเฝอเนื้อเด้อเจ้าเนาะนอกจากเฝอแล้วจะมีผักจิ้มแบบนี้เจ้ามีบักนาวสดๆให้นะเจ้ามีผักจิ้มจิ้มน้ำหยังเจ้าเนาะจิ้มน้ำกะปินะเจ้าเนาะอันนี้กะปิมาจากเมืองไทยเด้อเจ้าเนาะคนลาวเนี่ยมักอุดหนุนสินค้าไทยเจ้ามากินกะปิไทยเจ้าเนาะเพิ่นจะจิ้มแล้วก็มีบักพริก ภาษาลาวเรียกบักเผ็ดนะเจ้าเนาะเพิ่นก็จะจิ้มกินน้ำเฝอนี่แหละเจ้าเนาะ ถือว่า มาลาวน่ะร้านเฝอตัวใดบ่มีผักสดบ่มีบักเผ็ดบ่มีกะปิคนลาวบ่เข้าเจ้าเนาะถือว่าจะแตกต่างจากประเทศไทยนะเจ้านี่เป็นเส้นเฝอนุ่มๆนะเจ้าแซ่บๆนะเจ้าอยู่ข้างตลาดเนี่ยถ้าได้มาเที่ยวมาชมนะเจ้าเนาะอย่าลืมเด้อเจ้าเนาะย่างตลาดเมื่อยแล้วมาชิมเฝอนะเจ้าอยู่ข้างตลาดเลยเจ้าแซ่บอีหลีเจ้าเนาะนอกจากเฝอแซ่บๆเลยเจ้าเนาะมาเที่ยวเมืองเฟืองทางทีพลาดบ่ได้เลยเจ้าเนาะอาหาร special พิเศษเลยเจ้าเนาะที่ชาวภาคเหนือเฮามากินก็คือซุปผักนะเจ้าเนาะเป็นผักธรรมชาติที่เอามาถ้าภาษาไทยน่าจะเป็นยำๆรวมๆกันเนี่ยเจ้าเนาะแต่ภาษาลาวถือว่าเป็นซุปผักเป็นอาหารที่คนลาวนิยมกินนะเจ้าเนาะเป็นมาเมืองเฟืองหรือว่ามาทางภาคเหนือพลาดบ่ได้เลยคือซุปผักนะเจ้าเนาะเป็นอีกเมนูหนึ่งนะเจ้าที่อยากจะเสนอให้พี่น้องชาวไทยได้มาลองชิมจักเทื่อหนึ่งนะเจ้าเนาะเป็นอาหารพื้นบ้านพื้นเมืองเด้อเจ้าเจ้าสบายดีเนาะมาเห็นเจ้าสบายดีเฮามาเจอนะเจ้าเนาะเจ้าของโรงแรมนะเจ้าเนาะบ้านพักดวงใจอยู่ที่เมืองเฟืองนะเจ้าเนาะเพิ่นอยากจะสัมภาษณ์เพิ่นแหน่นะเจ้าเพิ่นมาเฮ็ดกิจการนี้เพิ่นมีหยังแด่นะเจ้าเนาะขออนุญาตเด้อ
โดย เจ้าสบายดี อันนี้ก็คือบ้านพักดวงใจเนาะ อยู่เมืองเฟืองแขวงเวียงจันทน์
เจ้า
ทางบ้านพักเราจะมีบริการอาหารแบบเฝอ เฝอแซ่บเมืองเฟืองเนาะ
โอ้เฝอแซ่บเมืองเฟืองโดย
แล้วก็โดย แล้วก็มีนอกนั้นก็มีอาหารจานเดียว
อาหารตามสั่งเนาะเป็นอาหารตามสั่งนะเจ้าเราเป็นอาหารจานเดียวอาหารตามสั่งเออห้องของเฮานะเจ้าเนาะจะมีหลายห้องบ่
โดยอาหารตามโดย โดย โดย บะ อันห้องเราบ้านพักเราเนาะก็มีรวมทั้งหมดก็มีสิบหกห้อง
โอ้โดย
ในนั้นมันก็มีห้องแอร์
อืม
สองเตียง แล้วก็ วีไอ
อืม
พีเนาะ
โอ
สามารถ้เลือกได้มีหลายราคาให้เลือกเนาะ
โอ้เนาะ
อืม
ว่าเอื้อยพรวิไลเฮานะเจ้าเพิ่นจะมาพาเบิ่งห้องงามๆของเพิ่นนะเจ้าเนาะอันนี้เป็นห้อง วี ไอ พี นะเจ้าเนาะคือเท่าใดเอื้อย
ตอนนี้จะจะมาประมาณสองแสนกีบเนาะ
สองแสนกีบนอนได้นอนได้สามคนแม่นบ่เจ้า
โดย โดยนอนได้สามคน
เจ้าเนาะขึ้นห้องนี้เพิ่นจะประมาณสองแสนกีบตกเป็นเงินไทยก็ประมาณหกร้อยบาทนะเจ้าเนาะ
ในห้องพักเราก็จะประมาณนี้เนาะ ถ้าได้ไปได้มาก็มาแวะเบิ่งว่ามาสัมผัสเบิ่งเนาะว่ามันจิสะอาดบ่หรือว่าจิแซ่บบ่
จ้า อย่าลืมเด้อเจ้าเนาะพี่น้องชาวไทยเฮาเจ้ามาเที่ยวเมืองเฟืองนะเจ้ามาย่างตลาดยามเช้าสะดวกสบายต้องมาพักอยู่ที่บ้านพักหรือว่าเฮือนพักดวงใจฝากเฮือนพักดวงใจไว้ในหัวใจพี่น้องชาวไทยนำเด้อที่มาเยี่ยมมาชมเมืองเฟืองนะเจ้าเนาะขอขอบใจ
บินกินเฮ